สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่กันในเกม War Thunder Mobile เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นหน่วยสหรัฐกันนะครับ ซึ่ง ผมก็ได้จัดเครื่องบินมารอนะคะประมาณ 3 คันนะครับ คันที่สูงสุดที่สุดที่ผมได้มาก็น่าจะคันนี้แหละ ชื่อ FT FC F3 นะครับ นี่แหละคันสูงสุดที่ผมได้มานะ แล้วก็อีกอันคันอีกคันนี้นะครับเป็นของ เยอรมันนะครับ แต่วันนี้ผมจะเล่นเป็นหน่วยสหรัฐนะ เดี๋ยวเรามีอะไรบ้างเนี่ยใหม่ๆ มันอัปเดตปีใหม่นะครับ 2025 ได้อันนี้มา ตอนนี้ผมก็เลเวล 4 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เออไงดี เราเปลี่ยนอันนี้ก่อนมีฉายาด้วย มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับ เป็นหน่วยสหรัฐนะ โอเค วันนี้ก็ต่อ EP 3 เลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ รอมันโหลด โอเคมาแล้ว อันนี้เราสู้กันด่านภูเขาอีกแล้วเหรอ ใช่ อยู่สู้กันด่านภูเขาอีกแล้วทุกคน ผมไม่ชอบด่านภูเขาเลย นี่ครับ กระสุนนี้1,800นะ เหมือนเดิมครับแล้วก็จะยิง ปตอไปด้วยนะ ก็จะยิงหน่วยปตอไปด้วย ไปเลยปรับ speed ระวัง speed หมดด้วย เฮ้ยนั่นไง มาถึงก็เจอเลย ที่เดิมเลยนะครับ ต่อ EP 2เลย ที่เราเล่นไปเยอรมันน่ะ นั่นไงทุกคน เราต้องลดความเร็ว เผื่อมันไปชนเร็ว นั่นไง โดนไหมน่ะ โดน โดนดิ เรียบร้อย ยิงปตอนะครับ เรียบร้อย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครยิงใครยิงใครยิง ผมโดนยิงครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับ speed ก่อนโอ้ย โดนยิงครับโดนยิง วันนี้โดนยิงก็หนักอยู่นะครับหนักสมควรอยู่โอ้ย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  ใครยิงมองไม่เห็น ข้างหลังเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียหลักเสียหลักเดี๋ยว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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ขึ้น ไม่ ขึ้นสิ อ้า จมน้ำ แต่ นี่แต่ตอนนี้ฝั่งเราก็นำอยู่เนี่ย นำอยู่นิดนึงครับ มา โอ้เหลือคัน เอาคันนี้ก็แล้วกัน อันนี้ก็เป็นคันที่ ผมชอบมากที่สุดนะ มันเป็นเหมือนลายทหารอะ ผมชอบมาก แต่กระสุนไม่ค่อยเยอะ ยังไงยิงเรือมันไหมทุกคนยิงเรือมันดีไหม ยิงเรือมันดีกว่า ต้องยิง เพื่อฟัง อัตราความพัง กระสุนหมดเอกโอ้ย รอ reload แป๊บ กระสุนอันนี้มันหมดเร็วนะครับ กระสุนคันนี้หมดเร็วมาก โอเคกระสุน reload แล้ว ระวังด้วย เวลาเลี้ยวต้องลดความเร็วนะ ความได้ ปรับ speed แล้วใครยิงมาน่ะ อันไง อยู่นู่น เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครยิงใครยิงมาใครยิงมาข้างหลัง ไม่กล้าหันไปดูกลัวรถกลัวเครื่องบินชน เฮ้ยเฮ้ยมันไปยิงมันไปยิงมันไปยิงปตอเรา โอเคพังไปแล้ว ลดความเร็วก่อน max speed โอ้มาแล้วมาแล้ว มันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น วันนี้เราจะยิงปตอทั้งเครื่องบินปตอโอ้ยมองไม่ทัน ไงมันอยู่นู่น ไปแล้วทุกคน โอ้เดี๋ยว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 อะไรนะอะไรนะคนขับหน้ามืดคนขับหน้ามืด พักก่อนพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวหน้ามืดไม่เอา โอเค ค่อยบินนะเมื่อกี้คนขับหน้ามืด ไปข้างหน้าเราเรือรบ เจอ อ้าว ใครยิง เดี๋ยว เดี๋ยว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 ใครยิงใครยิงเดี๋ยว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 จมน้ำไม่เอา ใครยิงอะเรือเหรอ เรือยิงใช่ไหมเรือยิงใช่ไหม โอ้ย ช่วยด้วย คันเล็กจิ๋วมาก โดนไม่โดนอ่ะ ยิงปตอดีกว่า ยิงปตอดีที่สุดแล้ว ง่ายนะครับ ใครสวนงานก็ช่างมัน เราจำเป็นยิงปตอ เดี๋ยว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  เฮ้ย ใครวางใครมาโยนระเบิดแถวนี้เนี่ย บันไซ <laughs> นึกว่ามันจะบันไซได้ โอ้ไม่ได้ครับ ทุกคนเรือมันไม่ได้อยู่แล้วนะเรือ แต่ผมทำให้เล่นๆครับ เรืออเมริกาเราจะหมดแล้วอะ ทำไงดีอะ กระสุนคันนี้ก็น้อยอีก โอ้ยกระสุนคันนี้น้อยมากครับ นั่นปตอเรา เฮ้ยตอนนี้ฝั่งนั้นก็นำอยู่เนี่ย ผมสังหารไปได้กี่คิววะเนี่ยยังไม่รู้เลย จะปีดไป ไปยิงปตอดีกว่า ปตออยู่ไหน ตรงนี้ ข้างหน้าเรานะครับ เชิด นั่นไงปตออยู่นู้นปตอ เอาตรงนี้ดีกว่า ยิงปตอครับ ยิงปตอดีที่สุดแล้ว เอ้ย มากระสุนมา เอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห ทุกคนเครื่องบินผมหมดแล้วอะ เล่นเป็นเยอรมันก็ได้ โอ้ พี่เด็กก็ดีนะ เครื่อง มีกระสุนเยอะนะครับ อันนี้อาจจะเป็นของเยอรมันนะ เพราะว่าผมสำรองไว้นะครับ สำรองไว้เฉยๆไปตอนนี้ฝั่งเรามันก็โด่งเด่งแล้วอะก็จะแบบ เริ่มพ่ายแพ้แล้วอะแต่ตอนนี้ฝั่งเรายังนำอยู่ครับ ไม่ต้องเป็นห่วง ยังไงผมก็จะชนะให้ได้ ยิงปตออยู่นู่นไง เล็งกล้องไปหาพวกมัน ปรับ speed ลง แล้วก็ยิงมันเลย เฮ้ย โดนเปล่านะ โดน เอ๊ะ กระสุนหมด เอ๊ะไม่จริงกลับก่อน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 เดี๋ยว รอกระสุน reload ไปตั้งหลักก่อนครับ รอกระสุน reload ช่วงนี้ผมไม่ได้เล่น Roblox เลยนะ เพราะว่า มันไม่มันแล้วมันไม่มันเท่าเกมนี้แต่ผมก็ยังชอบอยู่ แต่ช่วงนี้นะครับทุกคนอาจจะไม่เห็นผมเล่น Roblox อีกต่อไปนะ เพราะว่า ผมลบมันแล้วนะครับ เพราะว่ามันรหัสผมในเครื่องใหม่ผมเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไร เดี๋ยวไปตั้งหลักก่อนเดี๋ยวค่อยยิงปตอ อ๋อเดี๋ยวยิงปุ๊บเดี๋ยว นี่ เดี๋ยวเครื่องชน รอ ยิงปตอ ปตอนะมันเกี่ยวไหมเนี่ย ก็ต้องยิงอ่ะ คือฐานมัน มันไส้ เรียบร้อย ไม่ พังไปแล้วครับมาเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนกันอุ้ย วันนี้เครื่องบินอะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นของอะไรนะ เยอรมันปะ หรือสหรัฐ ถ้าผมดูนะครับน่าจะเป็นของไอ้นี่นะ เป็นของ เยอรมัน เฮ้ยชนะแล้วครับทุกคน เย้ มาครับ ถ่ายมาได้กี่นาทีเนี่ย ถ่ายมาแล้ว9 นาทีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นสักประมาณแล้วคราวนี้ผมจะเล่นสักประมาณอีก2 รอบนะครับ มาเดี๋ยวเรามาจัดเครื่องบินต่อดีไหมเอาอันนี้ออกไปก่อน มีไหนอันไหนสหรัฐอีกไหม สหรัฐที่ผมมี ส่วนหน่วยรัสเซียเนี่ยผมมีแค่2 คันเองนะครับแต่มันไม่ใช่ปืนกลนะมันเป็นปืนระเบิด ปืนมิสไซล์นะ ผมไม่ชอบ ของเยอรมันเนี่ยผมมีเยอะที่สุดละ อันนี้เหรอ เงินไม่พอดิ เงินไม่พอ อะไรเนี่ย โอเคนั้นเราเอา ไม่ต้องจัดละเอาคันพวกนี้แหละ มาได้เรามาเล่นคันนี้ เราจะพยายามไม่ชนนะครับ แล้วเหมือนเดิมนะวันนี้ก็จะยิงปตออย่างเดียวเหมือนเดิมเพราะว่ามันยิงง่ายกว่า เครื่องบินเนี่ยผมยิงไม่ค่อยทัน อุ้ยอันนี้เป็นด่านอะไรเนี่ยด่านทะเลทรายครับอันเนี้ย ดีดีดีผมชอบด่านทะเลทราย ใช่ ทะเลทรายที่ ไม่ใช่ทะเลทรายเนี่ย ทะเลทรายไม่รู้เลยด่านอะไรไม่รู้ครับ ไปยิงปตอ อยู่นู่น แล้วมันยิงมาหาเราเลย อะดิ โยน ยิงมัน หลบ ปรับสปีด ยิง โดน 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 โดนครับ อ้า มันจะใกล้พังอยู่แล้ว โอ้โห กระสุนหมดอีก ตั้งหลักก่อนแป๊บนึง กระสุนก็หมด ปรับ speed ปรับ speed ปรับ speed อ่ะ ตรงไหนนะ ล็อกไหนนะ ที่เรายิงเมื่อกี้จำไม่ได้แล้ว แต่ช่างมัน เพื่อโลก เราก็ต้องยิง เรียบร้อย ปตอ ได้หนึ่งครับ รีบก่อน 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 ปตอ อีกข้างล่าง โอ้ย โดนยิง โอ้ย ใครยิงเนี่ย อยู่ข้างหลังเราครับ เครื่องบินนี่เอง อย่า โอ้ เดี๋ยว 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 เครื่องบินเสียหลัก เดี๋ยว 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 แป๊บ แป๊บ อย่าเพิ่ง ใจเย็น ใจเย็นครับ ใจเย็น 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 ผมตั้งหลักก่อนแป๊บนึง ใจเย็น ใจเย็น เพื่อนช่วยหน่อย เครื่องบินเลย อ้า เอ๊ะ คนนี้ที่นะยิงเราอ่ะ เดี๋ยวเจอ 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 เดี๋ยวเอาคันนี้ไป มาแล้ว ตอนนี้เราก็เก็บคิวประมาณสองคิวนะครับ ได้สองคิว มายิง ปตอ ปตอ ที่ใกล้ที่สุดของเราอยู่ไหน ปตอ ที่ใกล้ที่สุด น่าจะอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นเลยใกล้ที่สุด นั่นแหละ มีอยู่อันเดียวเอง ปตอ มัน ก็เหลือฐานมัน ฐานมันให้เพื่อนเรายิงไป เราไม่ชอบ มันยิงยาก 200 น่าจะพอมั้งกระสุน ไปใกล้ๆ ครับ ปรับ speed ช้าลง แล้วก็ยิง เรียบร้อย เรียบร้อยครับ หนึ่ง เก็บ ยังไง เครื่องบินมันอยู่นู่น ยา มันไปทำอะไร กระสุนจะหมดอยู่แล้ว เฮ้ย ยิงเพื่อนเราเหรอ มาดิ เอ๊ะ <laughs> เมื่อกี้เกือบโดนแล้วอ่ะ เมื่อกี้มันพังด้วยนะครับ เล่นไปเยอรมันก่อน เพราะว่า เครื่องบินผมใกล้จะหมดละ เล่นเป็นเยอรมันก่อนนะครับ มา ไหน อันไงฝั่งนั้นทุกคนปตอเพียบเลยน่ะสองอันเลยน่ะเอ้ยสามอันเลยน่ะแต่ผมจะยิงแค่สองอันพอ นั่นไง speed นี่เราเล่นเป็นเยอรมันนะครับ แต่จริงเราจะตั้งใจเล่นเป็นสหรัฐแต่สหรัฐผมหมดแล้วอีกคันนึงก็กระสุนน้อยไม่ชอบนะ ยิง เรียบร้อย ใครยิงเนี่ยใครยิง โอ้ยเครื่องบินโดนยิงเดี๋ยว รีบก่อนรีบก่อน ใจเย็นพี่ใจเย็น ใครมันยิงข้างหลังข้างหลังมีคนตามเราอยู่ครับ นั่นไง มาดิ อุ้ยบินเร็วมาก ปรับ speed ปั๊บ แวง ไม่เฮ้ยผมโดนยิง ใครยิงเนี่ย ต่อ เฮ้ยตอนนี้ฝั่งเราพ่ายแพ้อาจจะพ่ายแพ้แล้วอะไม่เราก็ต้องสู้ครับ ถึงแม้ครั้งนี้จะกระสุนน้อยแต่ผมก็ต้องสู้ ดีกว่าไม่มีเครื่องบินเลย เราจะยิงรถถังมันนี้ไหม ไม่เอาดีกว่า นั่นไง รถถังมันครับ แต่ไม่เอา ผมจะยิงหน่วยปตอ ไม่ฝั่งเราจะพ่ายแพ้แล้ว no รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับพ่ายแพ้ก็ไม่เป็นไร ยิงปตอ โดนไหมนะโดน เอ๊ะกระสุนหมดอีกแล้ว ไหนนะ โอ๊ย มังอาจเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะมันอยู่ไหนแล้ว ช่างมันปล่อยมันไป ตั้งหลักก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวยิงปตอ เดี๋ยว ไม่เห็นน่ะ คือ ไม่นะ ตอนนี้เพื่อนเราเหลือประมาณกี่คนไม่รู้ เพื่อนจะบังไซเหรอ ไม่หรอก เพราะข้างหน้าไม่มีศัตรู แล้วคนนี้ทำไมเป็นไรเนี่ย ฮะ เฮ้ย ชนะเฉย ตอนแรกผมนึกว่าฝั่งเราจะพ่ายแพ้อะทุกคน เออ ใช่ป่ะ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ กดติดตามให้ถึง 40 นะคะ เพราะผู้ติดตามผม38เนี่ยจะ 40 แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย ครับ บาย